ร้อมครับ
พี่หนุ่มดีใจกับรางวัลด้วยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ก็ขอบคุณครับรางวัลใช่ไหม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับ ก็เป็นปีแรกที่ The News จัดนะครับก็ได้รางวัลนี้เป็นรางวัลพิธีกรฝีปากดีนะฮะก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าดีคือ
เออ
Daily News อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคน่ารักดี
พักร้อนกลับมาก็
ชื่อรางวัล
พิธีกร ฝีปาก
ฝีปากดี
ชื่อรางวัลเป็นไงบ้างคะสมแบบมันใช่เลยใช่ไหม
ครับ ก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นนะ <laughs> ใจดีเป็นคนใจดี
ค่ะเหมือนพักร้อนกลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆนะพี่หนุ่ม
เหรอ
มันก็ได้รางวัลออกงานพรีเซนเตอร์
ก็โอเคก็ถือว่าโอเค ครับ
ค่ะตอนนี้หลายคนเรียกพี่หนุ่มว่าหน่วงหมดแล้วอ่ะพี่หนุ่มน้องๆ
นี่
ใช่
เด็กๆเรียกหน่วงหมดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออพี่หน่วงพี่หน่วง
เขาก็เรียกพี่หน่วงพี่หน่วง <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วยนะครับพระสุเขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนก็เลยเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีครับ
มีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่มีครูกะปิก็มีพี่หน่วงมีอาหวังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เออ เออ
แล้วพี่
<laughs> แต่ละชื่อ อย่างมีเนี่ยมีประมาณ3ชื่อ4ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้
เออแล้วหลังจากไปพักร้อนมาเป็นยังไงคะมันเป็นช่วง
ครับ
reboot ช่วงเติมพลังหรือยังไงคะพี่หนุ่ม
โอ้โหก็สนุกมากแล้วก็ happy มากนะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยากไปเที่ยวไหนอยากให้ไปเที่ยวน่านด้วย
อืม
หรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกโอ้โหแบบ ชอบมากประทับใจมาก
เมืองรองอะเนาะเป็นเมืองรอง
มันแบบ มันเป็นเมืองน่ารักนะฮะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถนนสวยมาก
แต่ว่ามีแผนต่อไปแล้ว
มี
เออ
อย่างทริปนี้มันบูสต์พลังเราขนาดไหนพี่
โอ้ทริปนี้แหละครับก็ถือว่าได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสัก3วันแต่อย่างน้อย3วันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากสารบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือมันเป็นกฎของเราหรือยังไงพี่หนุ่มว่าเราจะ
ในการหยุดยาวของเทวดา
ฮะ
ต้องแบบมีการแบบไปพักสมองเราพักใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจริงๆทำงานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วยิ่งช่วงแบบหลายๆปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรเงี้ย ก็ พอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณ9วัน
อืม
ประมาณ9วันแต่ว่า หยุดทำงานไปประมาณ5วัน
ปีนี้พี่หนุ่ม
การหยุดงานหลายๆวันของพี่หนุ่มยากนะคะยากขนาดไหนใช่หายไม่ได้เลยนะแฟนคลับตาม
โอ้โหก็ต้องก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนแบบคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางทีก็ เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างอะเนอะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องขอความเห็นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนอะครับ
กลับมานี่มือถือพอเช็คปุ๊บก็คนลูกศิษย์อะไรตามหาเยอะไหมคะ
กี่ลาย
ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมีข่าวนี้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 อันเนี้ยข่าวนี้อะไรก็แต่แบบเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยจนบางทีแบบกลับมาแค่5วันอะ
อ่า
ตามข่าวแทบไม่ทัน
ไวมาก
ไวมากคือข่าวไปนี่คนนี้กำลังจะโดนออกหมายจับคนนี้ออกหมายจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่กำลังจะออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรเงี้ยผมมันก็เยอะมากเลย
เออ อืม
ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี
โอ้ไม่แล้วครับอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่า <laughs> ฟังแล้วน่ากลัว ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่หน้าสื่อก็เป็นกระบอกเสียงรวมถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้ว
มาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอาเนอะคำนี้เนอะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่มค่ะแฟนรายการบางคนบอกว่าพี่หนุ่มผมยาวแล้วหรือว่ามันไรโอเรื่องผม
อืม
ไม่
ตัดไม่ตัดแล้วคนแซวเยอะ
คือผมยาวเนี่ยเพราะว่า อยากจะปล่อยวันนี้นี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ
เออ
คือถ้าคนสังเกตจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่ที่น่านนะผมจะยาวเป็นพิเศษโลโซเลยแต่แบบ
อืม เออ
อันนี้ก็แบบเริ่มเล็มๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความตั้งใจแบบอย่างนี้
คือเรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้หรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะ skinhead ก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมรองทรงผมไว้หมดแล้วแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบ ลองไว้ดูก็กะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กะว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอป้าอยู่
อะไรนะฮะ
โอป้าโอป้า
ใช่คนก็แซวว่าหล่อเกาหลี
ใช่ใช่ อ๋อไม่ ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมตรงเนี้ยแบบว่าหล่อ
ไม่มันรู้สึกโทรมๆด้วยซ้ำแต่เราก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ เอาตรงคือแบบอยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนอะถ้าเกิดว่ามองว่าสมัยก่อน ผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องนั่งเรียบร้อยเนียบๆผมสั้นๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีรายงานข่าวผมว่ามันโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วหล่อแบบสไตล์พี่หนุ่ม
มัน ก็เอาเป็นตัวเราดีกว่าอยากเป็นยังไงแล้วก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าอะไรทรงไลโอเหรอพี่
โอ้ไม่ ไลโอมันใช้ได้ดีอยู่แล้ว
เออ
ไม่อยากโปรโมทมาก
เอออาค่ะเรื่องข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่เหมือนกันตึกเรา
ช่องสาม
พระรามสี่
ข่าวของช่อง3เหรอครับ
ใช่ใช่
เรื่องอะไรฮะ
ที่ปลดพนักงาน800ชีวิตปรับโครงสร้าง
อ๋อ ก็นี่ไงก็ตอบไปแล้วก็คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยทำงานอยู่ช่อง3เนี่ย
อืม
แล้วก็พอมาวันนี้ก็อาจจะแบบต้อง เหมือนกับถูก lay off ออกไป
อืม
นะครับแต่สำหรับผมอ่ะ ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่อง3เนี่ยเข้าใจนะครับ เข้าใจเพราะเอาตรงๆ สำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าบริษัททุกๆบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูปไม่งั้นมันก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่อง ที่ปกติผมเชื่อทุกๆบริษัททุกๆช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า มันไม่ได้มีข่าวออกมา
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่า เอ้าทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบอะไรก็คือ เอากันตรงๆนะในสภาพเศรษฐกิจนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่า แต่ถ้าเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้ายอ่ะ
อืม
บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันไม่ใช่เรื่องแปลกฮะมันเป็นเรื่องของการที่ต้อง คงอยู่เอาไว้
อืม
ซึ่งองค์กรเท่านั้นเอง
การเปลี่ยนแปลงนี้มันกระทบถึงพี่หนุ่มไหมคะ
เห็นเขาบอกว่ามันมี
กระทบไหมเหรอครับ กระทบโดยตรงเนี่ยคงไม่ได้กระทบอะไร นะครับแต่ว่าในมุม ของ การทำข่าว อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไร นะครับก็อาจจะมี คนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนนี้อาจจะต้องออกไปคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทำไป
เออ
เขาก็โหลดงานเขามากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระบบเป็นไปตามกลไกของบริษัทอยู่แล้ว
นอกจากพนักงานบอกว่ามันมีผู้ประกาศข่าวโดนด้วย
ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของนโยบายเลย
เออเออ
นะครับแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายใน
ค่ะ
ผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืมอืม
นะครับก็เอาไว้รอทางช่องเขาบอกเองดีกว่าอันนี้ผมบอกที่ผมไม่ทราบ
เออ
เหมือนเขาเริ่มส่งอีเมลไปให้กันแล้วค่ะว่าใครจะอยู่เมื่อวานตอน6 โมงตอน5 โมงเย็นเมื่อวาน
รู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในนะ
ไม่เห็นพี่ไก่
พี่ไก่อ่าน
เหรออ๋อโอเคก็อันนี้ก็
รายการ
ผมคงขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของทางช่องเขานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมว่า ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไป
อืม อืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกก็ ผมเชื่อว่าพนักงานที่ถูกเล y off ออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่า
เออมีชดเชย
เขา ก็มีการชดเชยให้อย่างถูกอย่างควร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
พี่หนุ่มทำนี้การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหมคะพี่หนุ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นนะทำให้การทำงานในช่องเปลี่ยน
ผมว่าไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ย พอออกไปอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานคนออกพนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้
อ่า
ผมก็จ้างเขาพิเศษทำ
เออเออ
มันเขาก็ได้ทั้งเงินชดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่จาก
ใหม่อีกเหมือนได้งานใหม่เลย
มัน บางถ้าเราคิดบวกมันก็ดีอ่ะ
เออเออ
อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่าครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะคุณกะปิอ่ะ
นะครับขอบคุณครับ